Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนคะต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ TOEFL iBT Hack with me ครูพี่ริค่ะ วันนี้นะคะเจอหน้าพี่ริรู้เลยว่าเรามาดูเทคนิคดีๆในการทำข้อสอบ TOEFL iBT or Internet Based Test กันดีกว่า ข้อสอบเขาว่าเป็นเพชรยอดมงกุฎ ข้อสอบเขาคิดว่ายาก แต่จริงๆนั่นคือแค่คิด but it's not hard at all if you know how to do it right ไปดูเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะคำถามยังเป็นเรื่องของ vocab กันอยู่อ่า vocab แบบ traditional เลยนะ คือบอกว่าถามว่า the word indigenous นะคะ in the passage is closest in meaning to สังเกตไหมคะว่านี่เป็นคำถาม vocab version ที่เป็น traditional question traditional คือถามเลยว่าคำที่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ย indigenous แปลว่าอะไรนะคะ A native B foreign C related or D enslaved อืมคำไหนดี ติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าใครรู้ก็จะแปลได้เลย แต่ถ้าไม่รู้มีเทคนิคนะคะ เราจะท่องปกติก็ได้บางคนท่อง หนึ่งร้อยคำใช้เวลา หนึ่ง อาทิตย์ บางคนท่อง หนึ่งร้อยคำใช้เวลา สาม วัน บางคนท่อง หนึ่งร้อยคำใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว เป็นไปได้นะคะกับเทคนิคที่เรียกว่า memologic นะคะในคอร์สที่พี่สอนนะคะคำศัพท์ที่พี่สอน พี่จะบอก memologic หรือวิธีการจำเวอร์ชันเอาสิ่งเก่ามา memorize สิ่งใหม่ ซึ่งมันใช้ความจุใช้ความจำน้อยมาก แต่จำแม่นมาก ๆ เลย เรามาดูกันนะคะว่าคำว่า indigenous แปลว่าอะไร แต่บอกก่อนว่าไม่ได้แปลว่าฉลาด โอเค โอเค นะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่เลย อ่านในเรื่องก่อนเขาบอกว่า what set the Aboriginal peoples นะคะ of the Pacific Northwest apart from the rest of the indigenous peoples of North America is the totem pole. The making of the totem pole starts with a cedar tree. Cedar tree ตรงนี้สังเกตว่าเราลองมาดูกันดีกว่าว่าเขา indigenous people ของ North America คืออะไร ถ้าเรามองข้างบนนะ สิ่งที่มันสิ่งที่ what นะคะไม่ได้อะไรนะ อันนี้ไม่ใช่ประโยคคำถาม เพราะว่ามันไม่ได้มีเครื่องหมายคำถามตรงนี้ ต้องดูให้แม่นนะ ไม่ใช่คิดเป็นคำถามนะจ๊ะ สิ่งที่ set apart set apart คือทำให้สองกลุ่มนี้แตกต่างกันทำให้กลุ่มของ Aboriginal people แตกต่างแตกต่างกับ indigenous people ของที่นี่ กลุ่มของนี้กับกลุ่มของนี้ มันคือเรื่องของ totem pole นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า indigenous people ตรงนี้คืออะไร indigenous นะคะ ถ้าท่องคำศัพท์สไตล์ของ exchange จะรู้เลยว่าเราจะท่องว่าอะไร indigenous จะว่าสิ่งที่มันอยู่ใน genes ของเรา ไม่ใช่กางเกงยีนนะ แต่อยู่ในนี่เลยร่างกายอยู่ในเลือดอยู่ในยีนของเราคือมันเป็น in the genes indigenous คือ in the genes อยู่ใน genes ฝังรากลึกเข้าไปพื้นถิ่นท้องถิ่นเป็นของคนนั้นเฉพาะเท่านั้น indigenous in the genes นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ แปลว่าอะไรอยู่ในยีนของเรา เป็นพื้นเมืองท้องถิ่น or แต่กำเนิด พื้นเมืองท้องถิ่นหรือแต่กำเนิดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วอยู่ใน genes เราเลยนะคะ เราก็จะตอบข้ออะไร ข้อไหนบอกว่า เป็นแบบอย่างนั้นจริงๆ เป็นสิ่งที่คนไทยพูดบ่อยมาก native speaker เคยฟังปะเป็นเจ้าของภาษาจริงๆ เป็นเจ้าของเป็นพื้นถิ่นจริงๆ คือตอบข้อ ข้อ very good คือข้อ A นั่นเองค่ะ native นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ indigenous นะคะ คือ native ก็คือ native to คือเป็นคนพื้นถิ่นตรงนั้นนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าข้อสอบไม่ยากเลยถ้าดูเทคนิค TOEFL iBT Hack นะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ นั่นเป็นเทคนิคหนึ่งใน สิบกว่าเทคนิค ซึ่งรู้ปุ๊บ ไม่ว่าข้อสอบจะเป็นแบบไหน บอกเลยไม่พ้น สิบกว่าเทคนิคนี้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้พี่ริไปก่อนนะคะทุกคน แล้วครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกลับมาติดตามชมนะคะ Don't forget, think TOEFL, think exchange. See you again next time. Bye and good luck.